คุณเห็นเป็นผู้หญิงแล้วก็เดินแวบไปเห็นผ้าสบายเดินแวบ
ไม่ใช่ค่ะ เห็นเป็น
เห็นแต่
ไปถูกไหม
ผ้า
เท้าแบบ
เป็นผ้า
เก๋ไม่อยากพูดว่าเป็นผ้า
มุดไป
อ่า
สบายตอนแรกคือมันไม่ชัวร์เห็นเป็นผ้า
อ่า
ชายผ้าเหมือนกับคนเดินบันไดแล้วจะเป็นกระโปรงยาวๆเป็นผ้า
แล้วก็แวบฟึบเข้าไปคุณก็เลยนึกว่าเป็นพี่เลี้ยงถูกไหมคุณ
แล้วก็ไปลงเป็นพี่เขาไม่ใช่พี่เป็นครูสอนพิเศษ
เอาเป็นครูสอนพิเศษคุณก็เลย
และเห็นเป็นเท้าคนแบบเท้าเลยเป็นเนื้อเท้าเป็นผิวเหมือนผิวหนังเงี้ยเป็นเท้าเดินนำหน้าเราอะค่ะ
อ่า อ่า คุณก็เลยยื่นจานถาด
ไปให้เขาว่าคือเราก็ถือหนังสืออย่างเงี้ยแล้วก็แบบ
หนังสือไว้แล้วก็ยื่นถาดเข้าไป
หนีบอย่างเงี้ยบอกว่าพี่ช่วยหนูถือจานผลไม้หน่อยสิอะไรเงี้ย
อ่า
พี่จินพี่จินพี่จินอะไรเงี้ยพี่จินพี่จินพี่จิน
ครูสอนพิเศษ
ครูสอนพิเศษครูก็มองมาจากตรงบันไดบ้านจะเป็นช่องบันไดฮะเขาบอกเรียกพี่ทำไมเก๋ก็ฮะ จานผลไม้ตกแตกร้องไห้เลย คืนนั้นนะคะเหตุการณ์วันนั้นคือเก๋ไม่ยอมขึ้นบ้านร้องไห้นั่งอยู่ข้างล่างไม่ยอมเดินขึ้นบ้านจริงๆ แล้วก็ล่างๆเสร็จแล้วก็แบบว่าเขาก็เลยมานั่งคุยกันบอกว่าไหนๆก็พูดแล้วไหนคุณเล่ามาซิเป็นยังไงบอกเห็นจริงๆนะป๊าป๊าบอกเก๋ไม่ได้โกหกบอกว่าคิดไปเองหรือเปล่าคือพ่อกับแม่ก็พยายามจะปลอบใจเสร็จแล้วคุณทุกคนก็เลยค่อยๆพูดกันมา พี่เลี้ยงก็พูดขึ้นมาก่อนว่า ว่าแต่คุณชัยกุลดาพูดคุณพี่หนูก็จะเรียกคุณพ่อคุณแม่คุณชัย หนูก็เคยเห็นนะเขาชื่อคือพี่หนูค่ะเนี่ยตอนเก๋เปิดประตูบ้านไปคืออันนี้ต้องสารภาพแบบคุณพ่อคุณแม่รู้แล้วนะ
อืม อืม
เด็กๆหนีเที่ยว ยุคกำลังแบบไปเที่ยวเราแบบแทนที่จะบอกพ่อแม่ก็ได้เลยเราก็หนีไปเที่ยวกันอะไรเงี้ย
อืม
เขาบอกว่าเก๋เขานอนอยู่ข้างล่างบ้านเขานอนดูทีวีแล้วเขาหลับไปแล้วเห็นเก๋ออกจากบ้านแล้วก็เห็นท่าเก๋ย่องเขาก็ไม่อยากเก๋โดนดุเขาเหมือนปล่อยเก๋ไปเก๋เดินมากับน้องชายเท้าอะค่ะ พี่คนนี้ที่เลี้ยงเขาก็เห็นเท้าอย่างเงี้ยเดินตามกันเห็นเลยคือเดินกันสองคนก็ต้องมีเท้าสี่คู่สี่ข้าง
อืม อ่า
อืม
นี่เห็นเท้าหกข้าง
อืม
อ่า
พี่เลี้ยงเขานอนอยู่ที่พื้นเขาก็เลยว่าเอ๊ะตาฝาดหรือเปล่าหรือว่าพื้นมันสะท้อนปาเก้
เฮ้ย ไม่เดี๋ยวนะเห็นแต่เท้าเหรอแล้วคุณเห็นมีขามีอะไรขึ้นมาใส่ชุดไม่เห็น
เห็นแต่เท้า ไม่เลยค่ะ คือเหมือนเวลาเราก้าวขาอย่างงี้ใช่ไหมคะขาอย่างเงี้ยค่ะเราเดินกันขาอย่างเงี้ยเก๋
เห็นแต่ข้อเท้า อ่าอ่า
น้องชายเดินย่องก่อนแล้วเก๋ก็เดินย่องหิ้วส้นสูงแบบจะวิ่งออกไปจากบ้าน
อ่า อ่า แต่ก็มี
มีอีก
อีกคู่หนึ่ง
คู่หนึ่งเดินตามไปติดๆคือเป็นอย่างเงี้ย
ตามไป อืม
อืม
ค่ะแล้วก็อันเนี้ยไม่เท่าไหร่ขาไปใช่ไหมคะแล้วพี่หนูก็เล่าว่าเหตุการณ์วันนั้นเนี่ยเขาก็บอกเก๋อย่าโกรธพี่นะเดี๋ยวต้องบอกคุณพ่อคุณแม่แล้วคือบอกคุณพ่อคุณแม่แต่ตอนนั้นคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้โฟกัสเรื่องเก๋กับน้องหนีเที่ยว
อืม
พอเขาบอกว่าขากลับมาเนี่ยกล้องน้องชายเขาก็คิดว่าเขาดื่มมาขาขึ้นบ้านนะคะเขาเดินตามหลังเก๋
อืม
น้องชายก็เห็นเท้าเหมือนกัน
อืม
คือเป็นอย่างเงี้ยค่ะก็เห็นเท้าเหมือนกันแล้วเก๋ก็บอกเขาว่าเนี่ยแบบคือเก๋ก็เข้าใจว่าอ๋อเขาอยู่กับเก๋ตลอดเวลาอยู่ในห้องนอนเก๋เก๋ไม่ยอมขึ้นไปนอนห้องนอนนะมานอนห้องน้องชาย
อืม
คือเขาก็เห็นเท้าอะค่ะ
อืม
อยู่ตรงปลายเตียงคือก็เห็นตลอดเลย
เขาตามเรามาตลอดเลยปะหมายความว่าทุก
ครั้งมหาวิทยาลัย คือเขาอยู่กับเรามาตั้งแต่เด็กๆใช่
อยู่กับเรามาตั้งแต่เด็กๆแล้วพอเริ่มคุณเริ่มโตขึ้นมาคือคุณกำลังจะบอกว่าพอคุณโตขึ้น
แล้วพอ ค่ะ ค่ะ
คุณเริ่มแบบทำความดีปฏิบัติศีลอยู่ในศีลในธรรมใช่ไหมคุณปฏิบัติสมาธิเนี่ยคุณเริ่มเห็นเขาชัดมากขึ้นสัม่ผัสเขาได้มากขึ้น่
อ่า ค่ะ ใช ใช
แล้วที่คุณเก๋บอกว่าเซนส์อันนี้เนี่ยนะฮะไม่ใช่แค่เฉพาะในไทยเท่านั้นนะฮะคุณเก๋เคยไปประสบกับลักษณะพิเศษอะไรแบบนี้เนี่ยกับคนต่างชาติที่เขามาทักคุณเก๋อันนี้คืออะไรครับช่วยเล่าให้หนึ่งนะ
ค่ะ ใช่ ก็เนี่ยค่ะ ก็คือ sense ของเก๋เนี่ยพี่นางฟ้าเก๋เนี่ย go inter มากทางที่สามเนี่ยตอนไปเรียนหนังสืออยู่ที่อังกฤษอะค่ะก็เหมือนกับคนอื่นทั่วๆไปเขาก็อยากจะดูเรื่องราวความรักก็ไปดูไพ่ยิปซี
ครับ
อืม
ไปดูทาโร่อะไรเงี้ยก็ดูไพ่ทาโร่ค่ะดูกับฝรั่งพอนั่งเสร็จปั๊บเขาก็บอกว่าแบบว่า
อืม
better แบบว่า leave some more seat คือให้เก๋ลุกเก้าอี้ตัวเนี้ยค่ะคือเก้าอี้มันมีสองตัวส่วนเก๋นั่งติดกับโยอย่างงี้ใช่ไหมคะ
อ่า
อืม
แทนที่เก๋จะนั่งตัวโยเพราะตัวโยว่างเก๋ก็นั่งตัวนอก
อ่า อ่า
เขาก็บอกว่าลุกขึ้นสินั่งไปนั่งอีกตัวหนึ่งอันนี้เว้นไว้ให้คนอื่นเขานั่งเก๋ก็แบบให้ใครนั่งเก๋ก็แบบไม่ขยับได้ไหมบอกเชื่อเถอะขยับเธอเนี่ยดูซิเขายิ้มใหญ่แล้วเนี่ยเขาดูเขายิ้ม
อืม
จริงเหรอ
แบบว่า แล้วคนเนี้ยเขาเล่าบอกว่าเนี่ยเขายิ้มแบบเหมือนกับแบบเขาแบบทำอย่างเงี้ยคือเก๋
ฝรั่งเหรอฮะ
นี่คือฝรั่งค่ะ
นี่คือฝรั่งคุยกับคุณ
เขาก็พูดเก๋เขาแปลบอกว่าเนี่ยเขาทำกิริยาแบบเนี้ยไม่เชื่อจริงเหรอเขาบอกไม่เชื่อบอกว่าอะไรจะตามไปทุกที่เหรอแบบ are you sure เขาบอกว่า everywhere เลยใช่บอก even in the shower บอกใช่อาบน้ำก็ไปด้วยตลอดเนี่ยเขายังหัวเราะนี่เธอระหว่างที่เก๋ถามเขาอะเก๋ไปกระซิบเขาว่า อาบแบบเหมือนกับว่าตอนอาบน้ำอะไรอย่างเงี้ยแบบเวลาส่วนตัวก็ตามเหรอเขาบอกว่าเนี่ยเธอถามฉันนี่เขาหัวเราะตลอดนะแล้วเธอตามเธอเก๋กระซิบเขาอย่างงี้กระซิบเขาที่ข้างหูฝรั่งเนี่ยนะคะ
อ่าอาบน้ำด้วยเหรออ่า
อืม
อ่า
กระซิบเนี้ย พี่คนเนี้ยเขาก็หน้ามาอย่างเงี้ยแล้วฝรั่งเขามองหน้าเก๋อะค่ะเขาก็หันไปมองคนเนี้ยเหมือนกับแบบเหมือนคุยกับโยเซก็แบบ
เหมือนคือเขาเห็นว่ามีใครเนี่ยอยู่ข้างคุณ
ฟังแล้วบอกตอบเรา
อืม
ถูกป่ะแต่คุณน่ะไม่เห็นคุณน่ะถามปกติ
เออ เออ
อืม
ใช่เก๋ก็บอกว่าเก๋ก็กระซิบว่าได้ยินจริงอยาก test ว่าจริงหรือเปล่าเนอะคะแล้วบอกว่าเฮ้ยเรื่องนี้ไม่ได้ยินมานานมากแล้วนะครั้งสุดท้ายนี่คือฝันถึงอาม่าตอนมาแล้วก็แบบจุดธูปว่าแบบพออาม่าเสียเลยขอโทษนะคะเลยไหว้วานวิญญาณอาม่าว่าช่วยอย่าให้พี่เขามาให้อาม่าช่วยปกป้องเก๋หน่อย
อืมอืม
อย่ามาให้เก๋เห็นอะไรเงี้ย
คือเขาจะมาแบบ
เขาไม่ได้มาแชร์เลยทั้งสิ้นเขาไม่เลยเขาบอก this is a good partner ไม่เลยค่ะ
ทำร้ายเลยป่ะเขาจะมาเอาชีวิตคุณป่ะเขาจะมาเอาชีวิตคุณป่ะเกี่ยวป่ะ ไม่เกี่ยวไม่ใช่ว่ามารอแบบเป็นวิญญาณที่ไม่ดี
ไม่เลยไม่ใช่ เก๋พูดแต่เป็นซาตานหรือเปล่าผมไม่ใช่เลย
อะไรอย่างเงี้ย
this is like an angel and she's your true friend เขาบอกเป็นแบบเป็นเพื่อนแท้เลย
อ่า
แล้วเสร็จแล้วเก๋ก็แบบจริงเหรอแล้วคือใจเก๋ไม่เหมือนคนนิสัยไม่ดีเวลาเราจะลองใจหรือเวลาเราดูดวงเราไม่เชื่อเราก็จะลอง test หมอดูบอกว่าเขาหน้าตาเป็นยังไง ฝรั่งเขาไม่รู้จักคำว่าตะเบงมารอยู่แล้วค่ะ นี่เฉลยเลยนะ
อ่าอ่า
พี่เขาห่มตะเบงมารเป็นสบายคือเขาวาดในกระดาษเป็นตะเบงมาร
อ
เสร็จปั๊บื
ม
เขาก็วาดเขาก็ไม่รู้จักทรงผมมหาดไทย
อ่าฮะ
อืม
ฝรั่งเขาก็วาดเป็นกระดาษวันนี้เขาก็เอาเมจิกวาดวาดเป็นนี้ก็เป็นผมทรงมหาดไทยแต่เป็นผมยาวตรงดำ ถึงตรงนี้
เขาวาดประมาณ
เขาก็วาดให้ดูแบบ แต่ละเก๋ฝีมือเก๋ก็ไม่สวยนะคะ
ประมาณยังไง ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เขาก็วาดแบบเป็นผมอย่างเงี้ยแล้วเขาบอกว่าเนี่ยผมเป็นแบบนี้เก๋ก็แบบนี่ผมหรือหูกระต่าย เขาก็ฝรั่งเขาวาดเองฉันนี่กับวาดใครๆก็วาดนะคะ
นี่ คือฝรั่งวาดใช่ไหม
ใช่แล้วเขาบอกเนี่ยแล้วผมเป็นอย่างนี้แบบว่าเป็นยาวๆอย่างนี้
อ่า
แล้วก็เป็นรูปหน้าอย่างนี้เป็นแบบรูปหน้าอย่างเงี้ยค่ะคือแบบว่าแล้วตลกมากเขาก็อธิบายว่าผมตรงเนี้ยเหมือนคน shaving คือคนสมัยโบราณผู้หญิงไทยโทษนะคะเหมือนคุณทรายเจริญบุระเล่นเรื่องนางนาค
เขาจะกัน อืมอืมอืม
อ๋อจะกัน
จะกันหน้าผากแต่เขาพูดคำว่ากันไม่เป็นห่วงได้
จะกันหน้าผาก
it's shaving like around this area อะไรอย่างเงี้ยก็แบบ
อืม
เก๋ก็เลยแบบ จริงเหรอแล้วยังไงต่อ แล้วถามว่า how does she look like อย่างเงี้ยบอก she very beautiful นะเก๋ว่า
อืม
white เอาแบบคือเก๋จะ test ว่าได้ยินเหมือนที่เก๋เคยได้ยินมาก่อนหรือเปล่า
อืมอืมอืม
เขาบอกผิวสีเดียวกับคุณเลยคือเป็น honey skin อะไรเงี้ยค่ะเก๋ก็ผิวเหลืองสิอะไรเงี้ยแล้วแบบถามว่าสวยไหม
อ่าอ่าอ่า
แล้วเก๋ก็มีอารมณ์ขันที่ว่า is she more beautiful than me อะไรเงี้ยแบบสวยกว่าเก๋หรือเปล่าเขาก็บอกว่าหน้าใครแล้วก็บอกนี่ดูซิระหว่างที่เธอถามเนี่ยแบบว่า
อ่าอ่า
she หัวเราะตลอดเวลา giggling
อืม
อ่า
อ่ะแล้วกิจเห็นไม่มองอะไรเนี่ย
เอาเปล่าครับเปล่าผมไม่ได้มองเพื่อนไม่ได้มองพี่นางฟ้าครับ
อืม อืม อืม
เออแล้วก็อย่างเงี้ยเสร็จแล้วอันนี้ก็ไม่เท่าไหร่เขาว่าแล้วเขาบอกว่าผมดำสลวยยาวนะถ้าไม่เชื่อให้วาดชุดให้ดูเลยเขาก็วาดชุดตะเบงมาร
ฮะ ครับ
กระใส่จุงกระเบน
จริงว่า
จริง
อย่างนี้เลยเหรอแล้ว
เป็นผ้าสิ้น
ก็คือคุณหมอและพี่นางฟ้าอยู่กันสามคน
หมอนั่งอยู่ฝั่งซ้ายใช่แล้วก็วาดชุดคืออันแรกนี่ไม่เท่าไหร่ก็คือคุณพ่อเนี่ยเคยบูชานางฟ้านะคะเป็นท่านห่มตะเบงมารสีม่วง
อืม พี่เก๋เล่าก่อนหน้านี้ใช่ไหมที่ว่าได้มาอืม
ค่ะ ที่อายุ8 ขวบได้มา
อ่า
แล้วก็ตะเบงมารสีม่วงแล้วก็ตอนอายุ17ที่เก๋เห็นชัดๆด้วยตัวเองเนี่ยก็เป็นชายกระโปรงสีม่วง ไม่ได้ฝันแน่นอนเป็นสีม่วงจริงคือเหมือนเดินแล้วเห็นเหมือนเราเดินแฟชั่นโชว์แล้วเห็นผ้า
ฟุบอันนี้ก็คือ
อืม
เป็นฟิวคือผ้าสีม่วง
สีม่วงเหมือนกัน
ก็คือเล่าเหมือนที่ทุกคนพูดเลยพระบอกแล้วเขาใส่ตะเบงมารใส่สีม่วงเป็นจงกระเบนใส่กำไลข้อเท้าข้างซ้ายเป็นกำไลสีทองคือเล่าละเอียด
อ่า
ตรงทุกอย่าง
ตรงทุกอย่าง พอกลับมาเมืองไทยช่วง Reading Week ก็มาเล่าเรื่องนี้คุณพ่อฟังแล้วคุณพ่อก็เลยบอกว่าสงสัยจะไม่ไหวแล้วมั้งก็เลย
อืม
ไปหาพระท่านเดิมที่คุณพ่อนับถือมากๆนะคะขอไม่เอ่ยนามท่านละกัน
อืม อืม
เสร็จครั้งก็เลยบอกว่าเนี่ยถ้ากลัวมากขนาดนี้เนี่ยให้แบบว่าจุดธูปบอกเขาคือเก๋ปฏิเสธการทำพวกพิธีเหล่านี้มากตอนแรกมีคนบอกให้ทำนานแล้วนะคะว่า
อืม อืม
ให้เอาน้ำใส่จานไว้วางไว้หน้าบ้าน
อืม
อืม
แล้วก็จุดธูปนะคะแล้วเอาจานผลไม้แล้วปักธูปหนึ่งดอกประมาณว่าขอบคุณมากๆนะคะที่ดูแลแบบอย่ามาให้เก๋เห็นอะไรเงี้ยคือไม่อยากทำ
อืม
แล้วยังไงอ่ะแล้วเขาไปไหม
ก็คือพี่เขาไม่ได้มาให้เห็นแล้วค่ะ
ตอนนี้ไม่เห็นคุณไม่เห็นเขาแล้วไม่เห็นเขา
ไม่เห็นเลย
อ
นานแล้ว
ไม่เห็นแล้วนานเลยื
ม
จากก่อนหน้านี้จะเห็นแบบเดี๋ยวปลายผมรู้สึกปลายมือปลายเสื้อกางเกงสีน้ำตาลชายสีม่วงเห็นบ่อยมากจริงคุณกิตคือขนาดตอนรถชนนะจริงๆเหมือนเขานั่งอยู่กับเราด้วยโทษนะเหมือนตอนเราเบรกรถนะคะโยฟืบนี้อยู่ก็เหมือนกับมีผ้าอีกแบบเหมือนมีคนไปกับเราอีกคนหนึ่งเขาจะป้าเห็นเป็นสี
อืม
น่ากลัวนะ
ชุดเขา เห็นเป็นสี
แต่มุมหนึ่งผมก็ว่ามัน
ตอนนี้ไม่เห็นเลยนะตอนนี้ไม่เห็น
รู้สึกดี
ก็โอเคนะหมายความว่าสมมติถ้าคุณอยู่มาตั้งแต่เด็กอย่างเงี้ย
รู้สึกดี อืม
แล้วอยู่ดีวัน
protect เราไป
เขาคอยช่วยเหลือเราแล้วเขาก็ไม่ได้มาทำหน้ากลัวหน้าเละตาโบอะไรใส่
ใช่ใช่
อ๋อเขาไม่มีพูดเลยค่ะว่าพี่เข้ามาสวยๆอ๋อไม่มีมีค่ะโหถ้าขนาดนั้นเก๋คงผมร่วงหมดแล้วค่ะ
คุณ ถูกป่ะ มีแบบเปิดปิดไฟเล่นดึงผ้าห่มอะไรอย่างเงี้ยไม่มี
แ
พี่
อ่า
พูดบอกเขา
สดงว่า
โอเค
ตลอด
เชื่อและยอมรับแล้วว่าเขามีอยู่จริง
ครับ
ตอนนี้ยอมรับว่าเขามีอยู่จริงแล้วก็จะพูดกับพี่เขาตลอดว่าอยู่ด้วยกันดีๆนะคะพี่อะไรเงี้ยพูดตลอดเลยค่ะว่าอยู่ด้วยกันดีๆนะคะพี่
อืม
ทำบุญสวดมนต์ให้เขาเยอะนึกถึงเขานะทั้งดีทั้งไม่ดีเดี๋ยวก็เขาคงจะได้รับสิ่งเหล่านี้แหละไป
ค่ะ
อืม
นะครับขอบคุณ
ก็แผ่เมตตาให้ตลอด
คุณเก๋มากนะวันนี้
อืม
ค่ะ
ที่มาแชร์ประสบการณ์ครับผมครับ
ขอบพระคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
นะฮะเดี๋ยวเรา
ต้องขอบคุณพี่เขาด้วย
อืม
ขอบคุณด้วยนะครับพี่นางฟ้าครับ
ค่ะขอบคุณพี่
ขอบคุณครับ
อืม
เขาเหมือนกันวันนี้ราบรื่นมากวันนี้ไฟไม่ดับด้วยไวเลสไม่ตัด
ขอบคุณครับ วันนี้ไม่มีอะไรนะ
อืม
นะฮะโอเค
ราบรื่น
เดี๋ยวเราเบรกสักครู่หนึ่งนะฮะเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าครับ
รถจักรยานยนต์ฮอนด้าสกูปปี้ไอ